ครับ ก็คือเขาบ่เข้าใจ
แม่นแต่ว่าจ้ายามเมียบ้านแม่เฮ็ดให้กินมันแซ่บแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางเขาเจ้าเอิ้นก้อยหรือเอิ้นลาบหรือเอิ้นหยังซี้แหมจ้ะ
กมันก็ลงท้ายดิบคือกัน อันนี้เป็นลาบดิบก็คือเป็นเนื้อสับละเอียดเนาะครับผมเนาะเพิ่นสิเอิ้นลาบดิบ แต่ว่าถ้าก้อยดิบเนี่ยเพิ่นสิสานฝานฝานเป็นซอยห่างๆอันนั้นเพิ่นเอิ้นเป็นก้อยดิบ แต่ว่าคันเป็นก้อยซกเล็กจะเลือดหลาย ลาบซกเล็กจะใส่สด คำว่าซกเล็กจะเป็นเลือดหลาย นี่คันเป็นก้อยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นตอนๆแบบนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นก้อย ครับผมแต่เนื้อก็จะเพิ่นกระเทียบแบบนี้เลย แต่ว่าคันเป็นเนื้อสับแบบนี้นี่ เพิ่นจะเอิ้นเป็นลาบ กะลาบบ้านเฮาปอกๆนี่แหละ ลาบเด้อลาบเนื้อก็นะมันนี่นะก็ฟักปอกๆครับได้หยังเนาะฟักปอกๆได้ลาบชิ้น
นี่ขายยังไงอ่ะ
ครับผมขีดละ45เลือกได้เลยครับ แต่ว่าคันว่าได้ซอยหยังเนาะวะน่ะ มันก็ก้อยซีนเนี่ยบ่ว่าลาบเด้อครับ
ผมเด้อจ้ะ
เอาผมจัด
ผมตายบ่เรื่อง
ผมตายบ่เรื่อง เนียนบอกผมตุยเลยเฮ็ดได้บ่
เผ็ดนิดเดียวจ้ะ
อ้าวเผ็ดนิดเดียวคงเล็กน้อยน้ำเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10โอ้ รุ่นนี้ล่ะเนาะอีหล่ามาชิมบ่
กับบ้านมอม
เอาเลียดหน่อยบ่
เอาขัวก้อยถุงนี่แหละครับ
ครับ
มีขัวปะ
มีเป็นลาบน้ำตกแทนไหมไอ้
อ๋อเป็นดิบผมมีขัวก้อย
สุกสุกสุก
อ๋อ
สุกเหมือนกันแต่จะเป็นลวกลวนลวกสุกแล้วค่อยเอามาทำเป็นลาบน้ำตก ครับบ่มีก้อยขัวเพราะว่าบ่มีหม้อขัว
อ๋อ
ครับก็เลยจะไปลวกน้ำร้อนให้มันสุกก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับผมได้เนาะกระเทียบคือกันแต่ว่าถ้าลูกค้าอยาก
เอาน้ำตกมาก็เลยอ่ะน้ำตกมา
ครับเป็นลาบก็น้ำตกหอมด้วยเด้อ
เออมีอยู่แล้วเออลืมไปลืมไปเออโอเคบ่เป็นหยัง แต่อย่างนี้ไม่หลักก็เลือกเอา
ได้บ่
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
บ่เอาบ่
เออครับ
เลือกต้มก็ได้เด้อครับ
ลืม
อันนี้เป็นผมจับ ครับผมชิมไหนล่ะ
ไม่ชิมจ้ะไม่กินว่าเป็นหยัง
เอาเอื้อยชิมมา
เอาก้อยด้านหน้านี่ละ
ได้ครับเดี๋ยวไปคั่วเอา
เออไปกว่าเอา
อร่อยอยู่แล้วร้านเนี้ย
ครับวิธีคั่วกับแต่เอาเนาะเป็นแต่เอาให้เอาแต่ใส่หม้อแล้วก็จะเอาน้ำเจียหน่อยนึงก็ได้หรือว่าน้ำเจียก็ได้แต่ถ้าว่ามันสุกขึ้น
เอาผมบ่เอาผมบ่เอาขมหลายเด้อเอาอำลำหน่อยเดียวพ่อ
เขาขมอำลำอันนี้ขมจัดเลยเนี่ยโอ้
เออผมบ่เอาผมจัดเอาอำลำนิดเดียว
อันนี้ขมจนหืน
หนูกินกับแม่ไหม
นิดเดียว
ไม่กินค่ะทำไมไม่กินคะ
พี่น้องขมจนหืน
ไม่มีหนูอยากกินไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็ขมจนหืนนะครับพี่น้อง รับได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้า